รีวิวเทมปุระร้านดังจากญี่ปุ่นที่เติมเมนไทโกะได้แบบไม่อั้นร้านนี้เลยค่ะเทมปุระยามายะร้านจะอยู่ที่วันแบงคอกนะคะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังแถวยาวอยู่ไหมนะ แต่วันที่เบฟไปคือรอนานมาก ที่ร้านจะมีทั้งแบบเทนด้งแล้วก็แบบเทมปุระเซตนะคะ
มาก
ความต่างก็คือเทมปุระเซตเนี่ยจะมาแบบแยกข้าวแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเทนด้งเนี่ยก็คือจะมีข้าวไว้ข้างล่างแล้วก็มีเทมปุระวางด้านบนส่วนของเมนไทโกะกับผักดองเนี่ยก็คือวางไว้บนโต๊ะเลยค่ะ
ใน
เติมได้ไม่อั้นเบฟสั่งมาคือจำชื่อเซตไม่ได้จริงๆ
ที่
เพราะว่าไปกินมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าในเซตนะคือจะมีหลายอย่างเลยค่ะ จะมีทั้งกุ้งทั้งผักทั้งปลาแล้วก็ไข่แล้วไข่คือแบบดีมากไข่แดงเยิ้มที่ถูกต้องวางเมนไทโกะลงไปโคเลโคเลกับข้าวแล้วก็กินได้เลยถามว่าส่วนตัวเบฟนะไม่ได้อินกับการเติมเมนไทโกะเพราะรู้สึกว่าชิ้นเดียวมันก็เค็มมากแล้วว่าถ้าพูดถึงเรื่องเทมปุระเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ต้ม วาง ถ้า แต่
ทอดออกมาได้กรอบแป้งไม่หนามากแล้วก็ไม่อมน้ำมันภาพรวมถ้าถามว่าอร่อยไหมเบฟว่าอร่อยเลยนะ
พัน
แต่ว่ารสชาติอะมันก็ยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอาจจะยังไม่กลับมาซ้ำในเร็วๆนี้ลืมบอกว่าถ้าใครไม่กินผักอยากกินกุ้งเทมปุระอย่างเดียวนะก็
นี้
custom เองได้นะคะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเป็นว่าใครชอบกินเทมปุระก็คือมาลองกันได้นะ
เอา